สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุ่งนภาปาสานโค
กระผมนายจักรีดีเจริญครับเราสองคนเป็นคุณครูโรงเรียนวัดลาดสนุ่นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต2ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนนะคะก็จะพาท่านผู้ชมนะคะมาเยี่ยมชมบรรยากาศในการจ่ายเงินเยียวยา 2,000 บาทนะคะเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครองนะคะในช่วงของสถานการณ์โควิด -19 นะคะครูอมคะไม่ทราบว่าทางโรงเรียนของเราเนี่ยนะคะมีช่องทางในการสื่อสารประชาสัมพันธ์กับผู้ปกครองทางช่องทางไหนบ้างคะ
ครับทางโรงเรียนของเรานะครับก็จะมีเว็บไซต์ของทางโรงเรียนนะครับที่ในการสื่อสารและก็ประชาสัมพันธ์นะครับหรือว่าเป็นทาง Facebook Fanpage โรงเรียนวัดลาดสนุ่นนะครับหรือทางไลน์ห้องเรียนประจำชั้นนะครับที่มีครูประจำชั้นอยู่ซึ่งก็จะส่งข้อมูลข่าวสารผ่านช่องทางนั้นได้อย่างรวดเร็วอีกช่องทางหนึ่งด้วยครับ
ค่ะเดี๋ยวต่อไปเราก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปเยี่ยมชมบรรยากาศภายในของโรงเรียนวัดลาดสนุ่นของเรานะคะ ว่าบรรยากาศในการจ่ายเงินเยียวยา 2,000 บาทนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเชิญไปรับชมพร้อมกันค่ะ ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในจุดคัดกรองจุดที่1นะคะของทางโรงเรียนวัดลาดสนุ่นนะคะ เดี๋ยวเรามาชมนะคะบรรยากาศของจุดคัดกรองจุดนี้นะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะคุณครูแมน
สวัสดีค่ะ
ค่ะไม่ทราบว่าในจุดนี้มีอะไรบ้างคะ
ทางโรงเรียนของเรานะคะ ก็ได้เตรียมเครื่องสแกนวัดอุณหภูมิอัตโนมัติไว้ให้ผู้ปกครองนะคะ เพื่อที่จะทำการวัดอุณหภูมิร่างกายของผู้ปกครองค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เราก็ยังเตรียมเจลแอลกอฮอล์นะคะ แบบเหยียบนะคะ เพื่อที่จะให้ผู้ปกครองเนี่ยหลีกเลี่ยงการสัมผัสโดยตรงค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันเชื้อโรคค่ะ
คุณครูคะแล้วอย่างกรณีที่สมมติว่ามีผู้ปกครองค่ะมาพร้อมกันเยอะอย่างเงี้ยค่ะ ทางโรงเรียนเนี่ยไม่ทราบว่าเรามีมาตรการในการป้องกันยังไงคะในการจัด ระเบียบตรงนี้ค่ะ
ในส่วนนี้นะคะทางโรงเรียนของเรานะคะ ก็ได้เตรียมเจ้าหน้าที่นะคะ ไว้บอกกับผู้ปกครองว่าให้เว้นระยะห่างนะคะ พอสมควรเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการแพร่กระจายของเชื้อโรคนะคะ เพื่อให้วันนี้ผู้ปกครองมารับเงินมีความปลอดภัยสูงสุดทั้งคุณครูและผู้ปกครองค่ะ
ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นจุดตรวจคัดกรองในจุดที่ 1 ของทางโรงเรียนวัดลาดสนุ่นนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราไปรับชมบรรยากาศนะคะ ภายในของโรงเรียนเราว่าเรามีการจ่ายเงินกับผู้ปกครองยังไงบ้าง เดี๋ยวเราเชิญไปรับชมด้านในค่ะ
คนละทางกับทางเข้านะครับท่านผู้ปกครองที่รับ เงินเข้ามานั้นจะต้องวัดอุณหภูมิให้เรียบร้อยนะครับ
ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะในการรับเงินเยียวยา 2,000 บาทจากทางรัฐบาลนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกของผู้ปกครองนะคะว่ามีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ หลังจากที่ได้รับเงินสนับสนุนตรงนี้ค่ะ ขออนุญาตนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะขออนุญาตถามสอบถามผู้ปกครองนะคะ หลังจากที่ได้รับเงินโครงการนี้ท่านผู้ปกครองมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ต้องขอบคุณรัฐบาลนะคะที่ทำโครงการนี้ขึ้นมานะคะ ก็สามารถช่วยบรรเทานะคะ ก็เงินส่วนนี้นะคะจะเอาไปซื้ออุปกรณ์นะคะ หรือว่าสื่อการเรียนการสอนให้ลูกนะคะ ต้องขอบคุณรัฐบาลนะคะ ที่จัดทำโครงการนี้ขอบคุณมากจริงๆค่ะที่เล็งเห็นผลประโยชน์ของผู้ปกครองนะคะ ความเดือดร้อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นความรู้สึกนะคะของผู้ปกครองหลังจากที่ได้รับเงินสนับสนุนจากทางรัฐบาลของเรานะคะ
สวัสดีครับผู้ปกครองครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้ มีความรู้สึกยังไงบ้างครับได้รับเงินช่วยเหลือ 2,000 บาทจากทางรัฐบาลครับ
ก็ดีดีค่ะขอบคุณมากที่ได้ที่แบ่งเงินส่วนนี้ให้มาเพราะว่าก็เอาไปช่วยแบ่งเบาภาระที่บ้านได้
ครับ
เพราะว่าอย่างน้องยังเด็กอนุบาลก็ยังมีของใช้ที่ต้องใช้เยอะเยอะมาก
ครับผมก็จะนำเงินส่วนนี้ใช่ไหมครับไปเป็น
ค่ะ
ค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายครอบครัว
ในครอบครัวนะครับในส่วนอื่นๆด้วยเรื่องของการศึกษาของ
ค่ะ
นักเรียนด้วยนะครับนี่คือประโยชน์ที่ผู้ปกครองได้รับนะครับจากการช่วยเหลือของทางรัฐบาลในจำนวนเงิน 2,000 บาทนะครับซึ่งวันนี้ได้รับอะไรไปบ้างครับ
ค่ะ ก็ได้นมค่ะแล้วก็
ได้นมนะครับ
แบบฝึกหัดค่ะที่
ได้แบบฝึกหัด
ค่ะ
นะครับแล้วก็เห็นว่าวันนี้ได้รับเงินค่าอาหารกลางวันไปด้วยนะครับประจำเดือนนี้นะครับไปอีก420
ค่ะ
บาท
ค่ะ
นะครับ ก็วันนี้ก็ ขอบคุณผู้ปกครองมากนะครับผมขอบคุณมากครับผู้ปกครอง
ค่ะ
ครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์กับทางท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับว่าทางโรงเรียนเรากำหนดนโยบายในการจ่ายเงิน 2,000 บาทนะครับให้กับทางผู้ปกครองอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็มีมาตรการการดำเนินการอย่างไรแบ่งส่วนงานรับผิดชอบกันอย่างไรบ้างนะครับผม
ครับ
ครับผอ.ครับเชิญครับครับ
ก็ทางโรงเรียนวัดลาดสนุ่นนะครับ ก็ได้ดำเนินการตามนโยบายของทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ในการจัดสรรเงินเยียวยาของทางรัฐบาลผ่านทางสพฐ.แล้วก็ผ่านทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นะครับทางโรงเรียนก็ได้รับเงินมา ก็จะใช้รูปแบบในการจ่ายเงินเป็น2ลักษณะคือจ่ายทั้งเป็นเงินสดด้วย แล้วก็จ่ายทั้งโอนเงิน เข้าบัญชีผู้ปกครองในกรณีที่ผู้ปกครองไม่สามารถมารับเงินสดที่โรงเรียนได้ด้วยนะครับ ส่วนกำหนดวันในการที่จะแจกจ่ายทั้งเงินสด แล้วก็โอนเข้าบัญชีให้กับทางท่านผู้ปกครองนั้นเนี่ยเราก็กำหนดเอาไว้3วัน คือวันที่8วันที่9วันที่10เนื่องจากโรงเรียนวัดลาดสนุ่นนั้นเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่จำนวนนักเรียน 1,415 คน เราก็ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 ที่ ไม่ให้ ประชาชนมารวมตัวกันมาก เพราะฉะนั้นเราจึงต้องจัดสรรกำหนดเวลา แล้วก็ประชุมวางแผนชี้แจงและประชาสัมพันธ์ให้ทางท่านผู้ปกครองมารับ เงินตามกำหนดเวลานะครับ เพื่อลดความแออัดนะครับก็ ปฏิบัติการตามมาตรการป้องกันโควิดอย่างเข้มงวดและสูงสุดครับ ซึ่งวันนี้ในรอบเช้าวันนี้เป็นวันแรกที่ได้มารับเงินสด ก็จะเป็นของนักเรียนชั้นระดับอนุบาล2กับอนุบาล3ซึ่งก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย แล้วก็มีผู้ปกครองมาทยอยรับ กันอย่างไม่แออัดนะครับก็คาดว่าภายในวันที่8 9ที่10ทั้ง3วันนี้ทางโรงเรียนวัดลาดสนุ่นก็จะ สามารถดำเนินการ จัดสรรเงินให้กับทาง ผู้ปกครองได้ครบทุกคนนะครับ ในขณะเดียวกันยังมีบางส่วนที่ทางโรงเรียนนั้น มีเด็กนักเรียน เป็นเด็กพิเศษ ซึ่งทางโรงเรียนก็ได้ติดต่อนะครับ ทุกคนจะได้รับหมด ไม่ว่าจะเป็นเด็กพิเศษ หรือว่าจะเป็นเด็กเรียนรวม แล้วก็เด็กนักเรียนที่เป็นนักเรียนภาวะปกติ เราก็จะจัดสรรให้หมดนะครับ หากมีขาดตกบกพร่องประการใดทางคณะครูประจำชั้นที่ได้รับมอบหมายไป ก็จะพยายามติดต่อประสานงานกับทางผู้ปกครอง เพื่อให้ได้รับเงินในส่วนนี้ให้เร็วที่สุดนะครับตามเป็นไปตามนโยบายของทางรัฐบาล แล้วก็ของกระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็นโยบายของสพฐรวมจนถึงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต2ด้วยครับ
นี่ก็คือแนวนโยบายแนวปฏิบัติของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนที่มอบให้กับคณะครูได้ปฏิบัตินะครับในตลอด 3 วันนี้นะครับ ซึ่งก็มีความชัดเจนแล้วก็คุณครูทุกท่านได้รับทราบแนวปฏิบัติ แล้วก็นำไปปฏิบัติได้อย่างเต็มที่ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้อำนวยการมากครับ